เมื่อวานพรรคก้าวไกล ประกาศรายชื่อว่าที่ผู้สมัครสสประเภทปฏิริษี100 คน
มีละเขาคัดสรรเรียบร้อยแล้ว100 รายชื่อแต่ยังไม่ได้จัดอันดับเท่านั้น
ที่ฮือฮากันก็คือ ชื่อคนดังๆมือปะฉะดะ
หายไป
ระดับขุนพลของก้าวไกลที่มีบทบาทเด่นชัดมากในสภา หายไปจาก
เจ๊เจี๊ยบ
100 เจ๊เจี๊ยบแกประกาศที่จะวางมือจะไม่ลงสสมาตั้งแต่แรกละตรงนั้นไม่มีปัญหาแต่ที่เขาคือฮากันก็คือไม่มีชื่อพิจารณ์
ค่ะ ตั้งแต่แรกแล้วจริงประกาศล่วงหน้าเป็นปีแล้ว ค่ะ พิจารณ์ชาวพัฒนวงศ์อันนี้เขาเป็นมืออภิปรายเลยนะ
ไม่มีชื่อธีรชัยพันธุมาศ
พันธุมาศ
ไม่มีชื่อพลตำรวจตรีสุพิศาลภักดีนฤนาถ
สุพิสารภักดีนฤนาถไม่มี
ดังนี้เป็นต้นก็เป็นระดับขุนพลของพรรคทั้งสิ้นเอ๊ะแปลก
ใช่ค่ะ ที่มีบทบาท
แปลก แปลกจริงๆแปลกจริงๆแปลกเลยนะแปลกเลยนะฮะ ก็ยังสงสัยกันอยู่ว่ามันเกิดอะไรขึ้น
หรือมีปัญหาอะไรหรือเปล่าหลายคนก็คิดไปไกล
มันเกิดอะไรขึ้น มันเกิดอะไรขึ้น
ค่ะ
แต่ว่า คุณพิจารณ์ชาวพัฒนวงศ์ซึ่งเป็นขุนพลคนสำคัญคนหนึ่งของพรรคก้าวไกลก็ออกมา
พูดเอง
พูดเอง ผมสมัครใจที่จะถอนตัวเอง
ขอเองอ่ะ
ผมจะไม่ลงสสทั้งสองประเภท
ใช่ค่ะแต่
แต่จะยังอยู่กับพรรค
ก้าวไกลยังทำงานการเมืองกับพรรคก้าวไกลอยู่นะยังเจอเขาได้แต่ไม่มีชื่อเขาเขาขอเองเขาบอกเขาขอเองด้วย
มันต้องมีที่มาที่ไปซึ่งเราก็ไม่ทราบ
ใช่ มันต้องมีเบื้องหลังอะของเรื่องนี้สตอรี่มันคืออะไร
ทันทีที่รายชื่อดังว่ามันกระจายกันออกมา
ค่ะ
และหลังจากที่พี่เพื่อนน้องก้าวไกลเขาก็วิพากษ์วิจารณ์เขาก็แสดงความเห็นกันสนั่นหวั่นไหว เข้าใจว่าเมื่อวานกระมัง
เมื่อวานนี้ค่ะ
เมื่อวานอาจารย์ปิยบุตร แสงกนกกุล
ใช่ค่ะ
จำชื่อนี้ได้ใช่ไหมครับ
ผู้ร่วมก่อตั้งเนี่ย
อาจารย์ปิยบุตร เป็นผู้ร่วมก่อตั้งอนาคตใหม่ซึ่งแปลสภาพมาเป็น
ขุนพล
ก้าวไกล
ค่ะ
และยังจำกันได้ใช่ไหมครับว่าเมื่อเร็วๆนี้อยู่ๆอาจารย์ปิยบุตรก็ลุกขึ้นมาวิจารณ์
พรรคก้าวไกล
ยุทธศาสตร์การเคลื่อนการเมืองของพรรคก้าวไกลและ
พิธา
ข้อวิจารณ์นั้นลามปามถึงผู้นำพรรคด้วยวิพากษ์วิจารณ์ พิธา จับเสือมือเปล่าอะไรประมาณนั้น
จัดเต็มอ่ะ จัดเต็มอ่ะจัดเต็มอ่ะ
ทางพิธาก็หวดกลับเยอะ โอ้ แต่ในที่สุดนะเอกธนาธรต้องเป็นคนกลางเข้ามาไกล่เกลี่ยเคลียร์ดังนั้นสังคมจะได้เห็นภาพ
Happy Ending จบในวันเดียว
ทิมพิธากับป๊อกปิยบุตรกอดคอกันร้องเพลงสนุกสนานมีความสุขหน้าเปื้อนยิ้ม
ค่ะ
แต่จากวันนั้นถึงวันนี้กี่วันผ่านไป
พอสมควรนะช่วงระยะเวลานี่ก็สัก
เอาอย่างนี้แล้วกันเอางี้แล้วกลมๆ10
2 อาทิตย์นะ
วันผ่านไป
ค่ะ
กลมๆนะ10 วันผ่านไปเอ๊ะ สงสัยจะเกิดศึกสายเลือดก้าวไกลภาค 2หรือเปล่า ไปดู
สิ่งที่อาจารย์ปิยบุตรโพสต์ใน Twitter
ใน ทวิตเตอร์ของอาจารย์ปิยบุตร
ใช่ค่ะหลายคนก็ถอดรหัสกันเยอะดังต่อไปนี้
ข้อความแรก
ผมมองในฐานะคนนอกผู้สังเกตการณ์ผู้วิจารณ์และผู้ช่วยหาเสียง คนที่จะยกย่องพิจารณ์อมรัตน์สุพิสารธีรชัยที่ไม่เสนอตัวเป็นผู้สมัครสสบัญชีรายชื่อได้คนคนนั้นต้องไม่ใช่สสบัญชีรายชื่อที่ขอลงสมัครแบบบัญชีรายชื่อต่อครับ
ข้อความที่2
หลักคิดง่ายๆคือถ้าคุณยกย่องว่าพวกเขาเหล่านี้เสียสละไม่ลงสสบัญชีรายชื่อต่อเสียดายดีอย่างนั้นดีอย่างนี้แล้วทำไมคนที่เสียสละถึงไม่เป็นคุณ
ข้อความที่3
ผมเพิ่งทราบว่าธีรชัยพันธุมาศสสบัญชีรายชื่ออาสาไปลงสมัครสสเขตในกทมของพรรคก้าวไกลคนแบบนี้น่านับถือครับถ้าผมช่วยอะไรได้ผมขออาสาไปเป็นผู้ช่วยหาเสียงให้พี่ธีรชัยสุดแรงเลยครับ
<laughs> ยังไม่จบ คือถ้าโพสต์กันอย่างนี้ พึง
สดับร่ายว่า
สันนิษฐานได้ว่า
มันมีอะไรบางอย่าง
100 รายชื่อปาร์ตี้ลิสต์ครั้งนี้ของพรรคก้าวไกลมันน่าจะมีปัญหา
มีการขอกันมีอะไรกัน
มันน่าจะมีอะไรใต้น้ำใต้พรมอยู่เยอะพอสมควร
มีคนขอมีคนขอ
ไม่ทราบ อาจารย์ปิยบุตรวิจารณ์ต่อไปครับ
พิจารณ์รองหัวหน้าพรรคก้าวไกลประธานวิปพรรคคุมกทมเป็นคนที่ผมฝากฝังให้ดูงานสภาต่อจากผมหลังยุบสภาหลังยุบพรรคอนาคตใหม่เขามีบทบาทอภิปรายกองทัพกลาโหมถ้าอยากลงต่อคงอยู่ในท็อป 10 แน่แต่เขาเลือกที่จะไม่ลงอะไรเลยนี่คือแบบอย่างที่คนแบบก้าวไกลควรยึดถือมิใช่ยกย่องเขาแต่ถึงเวลาไม่มีใครเสียสละที่ในบัญชีรายชื่อเลย Party List PL ก็คือบัญชีรายชื่อ
เนี่ยที่เขาฮือฮากันก็เพราะว่าคุณพิจารณ์เนี่ย1เป็นรองหัวหน้าพรรค
ค่ะ
2เป็นประธานวิป
คุมกทม คุมกทม
ของพรรค 3เป็นแม่ทัพกทมของพรรค
ใช่
และ4 เป็นขุนพลคนสำคัญที่มีบทบาท
เขามีบทบาท
สูงมากในการอภิปรายในสภาเป็นคนหนึ่งที่สามารถ
อภิปราย
เรียกเรตติ้งให้กับพรรค
ใช่
จากบทบาทในสภาได้
ใช่แล้วพูดแล้วเข้าใจง่ายด้วย
แต่อยู่ๆประกาศไม่ลงสสทั้งสองประเภทเขตก็ไม่ลงปาร์ตี้ลิสต์ก็ไม่เอา
ค่ะ ใช่แล้วถ้าลงเขาได้อยู่แล้วติด1 ใน 10แน่นอนอ่ะ
ข้อความต่อไปครับ
พี่แมวสุพิสารสมัยลงอนาคตใหม่เราเสนออันดับปาร์ตี้ลิสต์อันดับที่20พี่แมวไม่เอาขอ31ในวงเล็บอธิบายว่าไม่น่ามีใครทำแบบนี้แน่แล้วเงินเดือนสสแกก็หมายถึงพี่แมว แล้วเงินเดือนสสแกก็บริจาคเข้าพรรคตลอดและเป็นรองหัวหน้าพรรคก้าวไกลแต่ครั้งนี้เสียสละไม่ลงอะไรเลยไม่ลงในบัญชีรายชื่อด้วย
บุคคลเหล่านี้ เต็มใจที่จะไม่ลงสสปาร์ตี้ลิสต์ เพื่อเปิดที่เปิดทางให้กับคนอื่น
ค่ะ
คำถามก็คือคนอื่นนั้นใคร
ใครอ่ะ
ทำไมต้องเสียสละทำไมขุนพลของพรรคจึงต้องเสียสละไม่ทราบ
ใช่แล้วเป็นขุนพลมือดีด้วยนะมีบทบาท
อ่ะไปอีกหนึ่งข้อความครับ
สรุปผมต้องเป็นนายแบกพรรคก้าวไกลแบบพูดอะไรไม่ได้เลยหรือครับ
ทวนอีกทีนะทวนอีกทีนะ
ผม
อาจารย์ปิยบุตรใช้คำว่านายแบก
แบกรับอ่ะ
คือแบกหามอ่ะ
แบกหามอ่ะ
นายแบกแบกหามนะ
มาแบกพรรคเนี้ย
โอเค ต้องมานั่งแบก ภาระต้องมานั่งค้ำเรตติ้งอะไรต่อมีอะไรแต่พูดอะไรไม่ได้
แล้วพูดอะไรก็ไม่ได้
เลยหรือครับ
แล้วก็อย่าบอกนะว่าให้ผมเข้าไปจัดการก็ผมไม่มีอำนาจตามกฎหมายหรือไปสั่งการได้ ผมเป็นได้แค่ผู้ช่วยหาเสียงและลงคะแนนครับ การวิจารณ์ของผมน่าจะเป็นประโยชน์ต่อพรรคก้าวไกลเราอยากให้ก้าวไกลเป็นพรรคแบบพรรคอื่นๆหรือครับ
ข้อความสุดท้าย
หลังเลือกตั้งจะเกิดปัญหาภายในแบบที่ผมทำนายน่าคิดนะหลังเลือกตั้งจะเกิดปัญหาภายในแบบที่ผมทำนายซึ่งผู้บริหารพรรคต้องหาทางจัดการแต่ละพรรคมีปัญหาภายในทั้งนั้นเพื่อไทยในอนาคตก็จะต้องแย่งตำแหน่งบริหารกันส่วนก้าวไกลสสเขตจะกดดันพรรคมากขึ้น ท้วงว่าบัญชีรายชื่อไม่ได้ทำอะไรแต่เขาทำงานหนักในพื้นที่เรื่องแบบนี้ปกติแต่ต้องบริหารจัดการให้ได้
ผมมีความรู้สึกว่าอาจารย์ปิยบุตรน่าจะได้เห็นอะไรบางประการ
ใช่เหมือนสะท้อนปัญหาภายในนะ
อาจารย์ปิยบุตรออกมาวิจารณ์การนำของประเทศของพรรคก้าวไกลออกมาวิจารณ์กลุ่มนำของพรรคก้าวไกลต้องบอกว่าแรง
พรรค แรงตรง
เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้นศึกสายเลือดก้าวไกลภาค 2หรือเปล่า
กำลังจะระอุอีกหรือไม่